สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้พามาถางป่าครับผม สวนมะขามหวานครับผม เข้ามาสวนมะขามหวานครับ มาถางป่า นี่ครับผม สวนมะขามหวาน มีเยอะแยะครับผม ต้นแก้วมังกรก็มีครับผม โอ้ ต้นมะพร้าวครับผม ดูครับผม สวยมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูครับผม นี่ผม มีดที่ว่าเราเอามา <coughs> นี่ครับ เขตแดน มีต้นอันนี้ด้วย บอนสีครับผม เขตเราจะตรงไปอย่างนี้ครับผม เฉียงลงไปครับผม นี่ก็เป็นของเจ้าอื่นครับ สวนมะขามหวานนะผมนี่ ถางสวนมะขามหวานออกครับ มีดินมีโคลนเหมือนกันครับผม ฝนเพิ่งตก มะขามหวานดอกน่าจะร่วงนะเธอ ใช่ไหม ดอกมะขามหวานร่วงครับผม มาครับผม ถางป่าครับผม ไหน โชว์ที่ถางดิ นี่
<laughs>
โอ้ นี่ครับผม อันนี้เป็นเกี่ยวครับผม ใส่เกี่ยวต่อด้ามเนาะ ถางง่ายครับผม เพราะว่าถางออกไปแล้วครับผมรอบหนึ่ง ก็จะไม่รกเท่าไหร่ครับผม แต่ก็รกอยู่ <laughs> ว่าไม่รกก็เป็นไปไม่ได้หรอก มาถางให้ทุกเดือนครับผม เป็นป่ามะขามหวานนู่นครับผม สุดกอหน่อไม้นู่นครับผม ใช่ไหม
ใช่
ครับ ว่างๆ ก็มาถางป่าให้ครับผม เกี่ยวเข้ามากครับผม <laughs> เป็นเกี่ยวต่อด้ามไม้ครับผม นี่ครับผม ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าเนี่ย เขาเรียกว่าเครืออะไรนะ เครือมันจะพันบ่อยครับผม เหนื่อยครับผม
มา เปลี่ยนกัน
มา เปลี่ยนกันครับผม เดี๋ยวถางอีกสักหน่อยกัน เรื่องอยู่ไหน
นั่นแหละ ขีดแดนนะ มันก็มีรอยมันอยู่ มีรอยมันอยู่ด้วยดอก อันถางก็บ่ได้ถางอะ ออกกำลังกายมั่ง <laughs> ไม่ค่อยได้ออกเป็น 2 เดือนแล้วมั้งนี่ ทำงานแต่รอบบ้าน ไม่เคยออกไปไหน มา
เดินมาเลย
เอาเองมาที่นี่
ดูเครือ
มา
เหนื่อยมากครับผม <coughs> นี่ผมที่เราถางมา
ใกล้จะสิ้นเดือนก็มาถางอีกรอบนึงแค่นั้นแหละ
จะประมาณอีกเกือบสิ้นเดือนก็จะมาถางอีกรอบหนึ่งครับผม
ก่อนจะกลับบ้าน มาถางให้
ก่อนจะกลับบึงกาฬครับผม เดี๋ยวมาถางให้อีกรอบหนึ่ง ถางให้หลานครับผม
หลานซื้อ
<laughs> ต้นมะขามหวานครับผม ต้นมะขามหวานก็หลายต้นอยู่ครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูครับผม ภู แต่หญ้าเป็นสีม่วงๆนะครับผมถางง่ายครับผม เนาะ แต่พวกนี้ก็
แล้วก็ใส่นี่
ไม่รู้ว่าตะกร้อใคร ไหนตะกร้อ เด็กน้อยน่าจะเตะออกมามั้ง มันรกมันหาไม่เห็นนะครับเนี่ย นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นเครือ โอ้ ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าก็จะตัดยากแล้วดู มันเป็นเครือครับผม ถางหญ้าก็ใส่กางเกงขาสั้นมาครับผม <laughs> ครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม เดี๋ยวไปขออนุญาตไปถางป่าครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม อยากให้บ่าวเอ็กทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ครับผม มาพูดคุยกันได้ครับผม ตอบทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม